วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
You're my sunflower, you're my sunflower.
เฮ้ย ฮัลโหลหมา มีเรื่องแล้วแกต้องรีบไปหาสโนว์เดี๋ยวนี้เลย
ทำงานจ้าอย่าอู้จ้า
ไปเจ๊ เกียดทำ
สโนว์ สโนว์อยู่ไหนครับ
ยังไม่ตื่นเลยจ้า เมื่อคืนออกไปทำงานดึกกลับมาเกือบเช้า
เราต้องเอามือถือสโนว์มาครับ
ทำไมอ่ะน้องหมา
แต่งหน้าให้คนอื่นสวยได้ อุ้ยแต่สภาพตัวเองอะอย่างเน่า
ให้สโนว์ไม่เห็นไม่ได้นะเราต้องไปแย่งมือถือน้องมา
สโนว์ สโนว์ ทุกคนช่วยกันหามือถือ เย้ไปค่ะไปค่ะ
มือถือ
ข้างเตียงเลย
ตรงเตียงเลยบอก
มันจะไว้ตรงไหนวะ
หาทุกซอกเก็บเอาไว้
ลิ้นชักข้างบน
เหรอไม่เห็นมีเลย
ไม่มี
อันนี้หรือเปล่า พี่สาว
มือถือ
นี่ไงมือ
หาอะไรกันอ่ะ
ว้ายเจอแล้ว
นี่ไง
นี่เหรอคือสโนไวท์ทำไมตัวดำจังเลย ไหนชอบบอกว่าตัวเองสวยกว่าบิวตี้ไง โอ้โห สภาพ ตัวใหญ่มาก ถ้าไม่บอกนี่คิดว่าเป็นกระเทย ใครช่วยดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้น้องเขานิดนึงก็ดีนะคะ สงสาร ไม่อยากออกกล้อง เพราะไม่สวยนี่เอง
สโนว์ คอมเมนต์ดีๆมีเยอะมากเลยนะกำลังใจเพียบเลย เนาะ
ใช่
ดู
ดู
ไม่เป็นไรเลย หนูโอเค ไม่เป็นไร
นี่สโนว์ แกโอเคจริงปะเนี่ย
โอเคดิ ก็ ทั้งหมดที่เขาพูดมามันก็ เป็นเรื่องจริงหมดไม่ใช่หรอ หนูทั้งไม่สวย ตัวดำ ตัวใหญ่ ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
ไม่จริง น้องสาวของพี่นี่คือสวยมาก
ใช่
สวยมาก
จริง
เอางี้ <coughs> ไทนี่
ค่ะ
เดี๋ยวจัดการแคปชื่อไอ้คนด่าให้หมดอีพวกที่ชอบด่าคนในโซเชียลเนี่ยแม่จะฟ้องให้หมด
ได้ ฟ้องให้หมด
ไม่น่ารักเลย
จะจัดการให้เองไม่ต้องห่วงนะ
ผมว่าต้องจัดการคนที่ปล่อยภาพมากกว่านะครับ บิวตี้นี่มันโคตรแย่เลย รู้ว่าแกไม่ชอบจะแกล้งแกอีก
มันต้องเจอฉันเอง
เธอเลย
มือแคปฟาดฟาดฟาด
การ
บิวตี้โทรมาพอดีเลยอะ
ขอโทษนะแก ขอโทษที่ฉันคิดน้อยไปหน่อย ฉันไม่คิดว่า feedback มันจะแรงขนาดนี้อ่ะ อย่าสิ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ ฉันแค่เห็นว่าแกนอนแล้วมันน่ารักดีก็เลยแกล้งกลับกล้องไปเล่นเฉยๆอ่ะ แกไม่ต้องคิดมากนะ ชาวเน็ตก็ชอบคอมเมนต์แรงๆแบบนี้แหละ บางทีฉันก็โดนเหมือนกัน เอางี้ไหม หลังจากนี้มีอะไรฉันจะถามแกก่อนตลอด ทุกเรื่องเลย โอเคไหม นะ โอ้ยยิ้มหน่อยสิ วิปครีมมันจะละลายหมดแล้วนะ ถ้าสโนว์ไม่กินน่ะ โอ้ดูสิวาฟเฟิลช็อกโกแลต มีวิปครีมด้วยอ่ะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ จะอยากกินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วนะ จะอยากกินหรือเปล่าเนาะ
บิวตี้หยอกหยอก
ยิ้มแบบนี้แปลว่า หายโกรธแล้วเนาะ หายแล้ว หายโกรธแล้วฉันยกให้ทั้งจานเลย กินให้หมดเลยนะ
งั้นดีแล้วที่หายโกรธ บิวตี้
พี่คิดว่าตอนนี้ลูกค้าหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าภาพลักษณ์ของพลุเนี่ยดูเข้าถึงยาก พี่ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเริ่มทำคอนเทนต์ออนไลน์ เพื่อให้แฟนๆเนี่ยสามารถได้เห็นเสน่ห์และเข้าถึงพลุได้ดีขึ้น
ก็เข้าถึงยากไงครับเสน่ห์ของผม
พี่ว่าถ้าเราทำเองในนามค่ายเนี่ยมันจะดู official เกินไป พี่ให้ทีมงานน่ะไปรวบรวมเอาอินฟลูเอนเซอร์บล็อกเกอร์ชื่อดังมาทั้งหมด นะแล้วเรามาลอง collab กับช่องเขาดู ผู้ลองเลือกดูว่าอยากทำงานกับใคร
ไม่มีครับ ผมไม่ทำ
ผู้ต้องทำ เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของตัวเอง แล้วมันเป็นช่องทางที่เราจะพ่วงขายพรีเซนเตอร์ได้ด้วย เลือกมาสักช่องหนึ่ง
อืม
เฮ้ยชอบปะดิ
และเราก็ยังอยู่กันที่ศูนย์การค้า The EmQuartier นะคะ กับงานเปิดตัว First Love Cologne ค่ะ และก็มาถึงคำถามที่ไม่มีในสคริปต์แต่คิดว่าแฟนๆ ทุกคนน่าจะอยากรู้กัน เกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณพลุ ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่ารักครั้งแรกของคุณพลุเนี่ยเกิดขึ้นตอนไหน
น่าจะตอนสมัยมัธยมครับ เขาเป็นรุ่นน้องของผมที่โรงเรียนครับ ผมสบตาเขาทีไรผมก็จะอุ่นใจทุกครั้ง เหมือนเขาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับผมครับ
รู้ไหมพี่คะว่าพี่น่ารักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องน่ารักอย่างนั้น ยังกับเจ้าชายที่เคยเห็นในนิทานทำหนูให้มีอาการหยุดรักไม่ได้ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนู อยากมีเวทมนต์ค ถาจะเสกพี่มาให้เป็น
บิวตี้จุดพลุเซอร์ไพรส์พี่อะค่ะ พี่จะได้จำได้ว่ามีรุ่นน้องคนหนึ่ง ที่ชอบพี่มากๆเลยนะคะ
จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษ
ขอบคุณนะ
หนูมีก็แค่
ที่มาเชียร์พี่ตลอดเลย
แน่นอนอยู่แล้ว ก็หนูอ่ะเป็นแฟนคลับคนแรกของพี่เลยนะ หนูเนี่ยจะเป็นคนคอยช่วยจุดพลุเอง สักวันหนึ่งนะ หนูเชื่อว่าพี่เนี่ยจะต้องดังระเบิดระเบ้อแบบปุ้ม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 เหมือนพลุที่อยู่บนฟ้าเลย
เป็นไม้ขีดไฟของพลุเหรอ
อืม ใช่
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่
แล้วตอนนี้ยังได้เจอรุ่นน้องคนนั้นอีกไหมคะ
ไม่ได้เจอเลยครับ งั้นผมขออนุญาตประกาศตรงนี้ได้ไหมครับ ถ้าน้องตาหวานฟังอยู่นะ พี่อยากบอกน้องว่าพี่คิดถึงน้องนะ พี่อยากสบตากับน้องอีกสักครั้ง หวังว่าสักวันเราคงได้เจอกัน
เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ
เฮ้ย เมื่อกี้อ่ะโอเคเลยนะ ตอบดี ถามนอกสคริปต์ก็ตอบได้ด้วย
ผมก็ตอบดีทุกงาน
แต่แหม เล่นประกาศตามหารักแรกกลางงานอีเวนต์แบบนี้ เดี๋ยวชื่อเองก็ติดเทรนด์อีกหรอก
เออพี่ บล็อกเกอร์คนที่ผมสนใจเนี่ย ผมขอนัดคุยได้ไหม
บิวตี้เหรอ
ทำไมอ่ะ ก็คนจะร่วมงานกันเนี่ยก็ต้องนัดคุยกันก่อนแล้วก็จะได้รู้ว่าเคมีเนี่ยมันเข้ากันไหม
อ๋อ อยากเจอเพราะเรื่องงานนั่นแหละเนาะ ได้ เดี๋ยวเฮียติดต่อให้
ตามนั้น ไปกลับบ้าน ขนของมาด้วยนะ ช้าแบบนี้นอนนี่ไหม
ขนมมาทีมงานมากินได้เลยนะ
ว่าเธอน่ารักสักใจผมเต้นแรงใจ แม้ยังไม่